สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ดีครับ มาปล่อยงูครับปล่อยงู ปล่อยนี่แหละปล่อยนี่แหละ เออปล่อยเนี่ยปล่อยนี่ก็ได้เนี่ย
ไปไหน
นี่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 ปล่อยนี่ มานี่ นะครับปล่อยงูเหลี่ยมครับ สวัสดีครับ บ่าวต้นเมืองอุดรครับ ฮะเร็ว นี่ครับปล่อยงูครับปล่อยงูจับงูเข้าบ้านครับจับได้ ปล่อยเลย มานี่มานี่เอามานี่
เอาต้นต้นมัดเชือกแก้เชือกก่อนต้นกลัวนั่นเลย
เฮ้ยกลัวดีเนาะ งูเหลี่ยมมาปล่อยครับงูเหลี่ยมมาปล่อย งูเข้าบ้านครับงูเข้าบ้าน
มัดหนักกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา มาเบิ่งกันครับ
โอ้ยเดี๋ยว
ดูพี่น้องดูดูดู
นี่ชั้นหนึ่ง ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นนี่นะต้นเนี่ยดูนะ
ใหญ่นะเท่าแขนนะ
แขนใครอ่ะ
แขนน้านี่มั้ง
โอ้ยนั่นก็ใหญ่ใหญ่อยู่
นะ
โอ้ย
พี่น้องเอางูมาปล่อยครับงูเข้าบ้าน รอชมกันครับรอชม รอชมรอชมรอชมพี่น้อง ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก <laughs> งูเข้าบ้านนะครับนี่กินไก่เร็วๆไป้
โอ
ใหญ่ไหมเอาเอาเอาเทเลยเทเลยเทเลย เทเลยเอาดีๆนะเทเลย
เฮ้ยโอ้
จับถุงนี้นะมีสองถุงไง
ไหนเอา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 มาก่อน
มีสอง เออเนี่ย มีสองเออนี่ถุงหนึ่งเออนี่เออ ดูพี่น้อง ไปไปไป ไปได้ไปได้ไปเออ ไป
โอ้ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเองนะต้น
มันมาได้ไปไปไปโชคดีโชคดีเข้าป่าไปได้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับซ้ำนี่นะครับมาปล่อยงูสิ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ